Take me to Neverland.
สวัสดีครับผมมาพบกับผมในช่องสะกิดลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามีสกู๊ปเกี่ยวกับบอลโลก 2022 นะครับและบอลโลกจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ สถิติที่น่าสนใจต่างๆนะครับ เราจะนำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานสะกิดลูกหนังกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่อันดับแรกเลยนะครับผมนักเตะที่ลงสนามมากที่สุดนะครับ สถิติณปัจจุบันยังเป็นของโลธาร์ มัตติอุสนะครับจากทีมชาติเยอรมันที่ทำไว้สูงถึง 25 เกมด้วยกัน โดยนักเตะที่ยังค้าแข้งอยู่ในปัจจุบันและมีโอกาสเทียบสถิตินั้นได้ก็คือเลโอเนล เมสซี่ที่ขณะนี้ลงสนามไปแล้ว 19 นัดนะครับ แต่นั่นหมายความว่าเจ้าตัวจะต้องพาอาร์เจนตินาไปถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้เท่านั้น อันดับที่ 2 ใครที่ทำประตูได้มากที่สุด คำตอบนั้นคือมิโรสลาฟ โคลเซ่นะครับ ดาวยิงจากเยอรมันครองอันดับที่ 1 ด้วยสถิติ 16 ประตูจากการเข้าร่วมเวิลด์คัพทั้งหมด 4 ครั้ง เขาแขวนสตั๊ดมาตั้งแต่ปี 2016 ส่วนโรนัลโดของบราซิลนะครับ ตามมาเป็นอันดับที่ 2 ด้วยสถิติ 15 ประตู ในจำนวนนี้ 8 ประตูที่เกิดขึ้นในปีที่บราซิลคว้าแชมป์ ฟุตบอลโลก 2022 อันดับที่ 3 นัดที่มีคนดูมากที่สุดในโลก นัดตัดสินของฟุตบอลโลกปี 2006 ที่ประเทศเยอรมนีระหว่างทีมชาติอิตาลีกับทีมชาติฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2006 ถือเป็นสถิติการแข่งขันที่มียอดผู้ชมมากที่สุดในโลกที่ 715.1 ล้านคน อันดับที่ 4 ทีมที่เข้ารอบฟุตบอลโลกมากที่สุด ได้แก่ประเทศบราซิล และเป็นทีมเดียวในโลกที่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกมาโดยตลอดทั้ง 21 ครั้ง ตั้งแต่ฟุตบอลโลกครั้งแรกในปี 1930 จนถึงฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นเร็วๆนี้ สำหรับสมาชิกกลุ่ม VIP นะครับ เรามีของรางวัลปีใหม่แจกกันด้วยนะครับ มูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับ มีมากถึง 44 รางวัลด้วยกันนะครับ ถ้าใครสนใจอะไรไง แอดไลน์ไปได้เลยครับ @UFA800TT นะครับ แจ้งว่ามาจากสะกิดลูกหนังด้วยนะครับ โอเค อันดับที่ 5 การดวลจุดโทษ มีนักเตะเยอรมนีเพียงคนเดียวที่เคยยิงจุดโทษพลาด และเยอรมนีสามารถเอาชนะการดวลจุดโทษทั้ง 4 ครั้งของพวกเขาในฟุตบอลโลก โดยทำประตูจากการดวลจุดโทษได้ทั้งสิ้น 15 ประตูติดต่อกันนับตั้งแต่สถิติปี 1982 ส่วนทีมที่มีผลงานการดวลจุดโทษย่ำแย่ที่สุด ทีมนั้นคือทีมชาติอังกฤษ เป็นทีมที่มีผลงานการดวลจุดโทษแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยจากการดวลจุดโทษทั้ง 3 ครั้ง แพ้รวดทั้ง 3 ครั้งเลยทีเดียว อันดับที่ 7 สโมสรที่มีนักเตะไปลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 มากที่สุด ตกเป็นของทีมบาเยิร์นมิวนิก ที่ยังคงเป็นสโมสรที่มีนักเตะไปลุยฟุตบอลโลกมากที่สุดหลังจากเมื่อปี 2018 ก็เป็นแชมป์ในเรื่องนี้ที่ 15 คน สะกิดลูกหนังวันนี้ต้องขอลาไปก่อน รักทีมไหนเชียร์ทีมไหนอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ